สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการผู้หญิงคิดเป็นนะคะวันนี้หนังไก่เลยอะ
ผู้หญิงคิดเป็น ค่ะ <laughs>
<laughs> หนาว
นั่งนั่งนั่งรูปกันอยู่
ใช่ขนลุกนะคะก็อากาศเย็นกันทุกพื้นที่แล้วอืม
ก่อนเข้ารายการค่ะ อืมใช่
เนาะ
ทั่วถึงทั่วถึง จะบอกว่าไม่ต้องไปเหนือก็ได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวนี้กรุงเทพตื่นมาตอนเช้าๆก็เท้าเย็นเจี๊ยบเลยพี่นุ๊ก
ใช่ อืม อยู่กรุงเทพก็โอเคนะ ใช่ยิ่งเฉพาะในห้องน้ำจะเย็นมาก
อืมใช่ ถ้าเป็นไม่ได้ตอนนี้ไม่อยากจะเข้าเลยนะตื่นเช้ามาแบบไม่เข้าได้ไหมอะไรอย่างงี้
<laughs> จริง แต่รู้สึกผิดต่อตัวเองถ้าเกิดไม่อาบน้ำตอนเช้า
ใช่ไม่มีใครรู้แต่รู้อยู่แก่ใจ
คือคนอื่นไม่รู้นะแต่เรารู้ <laughs> ใช่
แต่มันจะไม่ไม่นี่จริงๆนะมันเหมือนแบบว่าโอเคถ้าวันไหนเราไม่อาบเงี้ย
ค่ะ อืม
มันรู้สึกว่าเออมันไม่ต้องอาบก็ได้แต่ว่าบางมันจะรู้สึกไม่ค่อยสบายตัวมั้ยถ้าแบบว่าฝืนใจวิ่งเข้าไปอาบออกมามันก็จะแบบ
ใช่ใช่ เหมือนบางทีตอนกลางคืนเราก็ไม่รู้ว่าเหงื่อออกตอนไหนอะไรเงี้ยเนาะอืมค่ะเอาละ
โล่งกว่า ใช่ใช่ อ่ะ มาที่กิจกรรมของเราวันนี้ดีกว่าค่ะมีให้คุณผู้ชมร่วมสนุกเหมือนเช่นเคยค่ะถามคุณผู้ชมว่าของขวัญใหม่ของขวัญปีใหม่อะไรนะคะที่คุณอยากจะได้จากคนที่คุณรักมากที่สุดค่ะพิมพ์
ค่ะ อืม
บี พี ตัวใหญ่ค่ะตามด้วยคำตอบของคุณแล้วส่งมาที่ สี่แปดเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะ ผู้ที่ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามานะคะ คุณก็จะมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ที่จะเป็นหนึ่งในสามท่านผู้โชคดี ที่จะได้รับ บี เอส ซี Diva Collection ไปท่านละหนึ่งรางวัลค่ะ อืม นะคะ
อืม
เอาล่ะ ใครอยากได้ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามา
ใช่แล
อื้ม
ว
นะคะ
ยังมีแจกกันอยู่ตลอดเลยนะคะจะบอกว่าอยากแจกมากๆ <laughs> รีบๆส่งกันเข้ามา
ใช่ นะคะ อืมให้เป็นเหมือนกับเปรียบเสมือนคล้ายๆของขวัญปีใหม่ให้คุณผู้ชมละกันนะคะเดี๋ยว
ใช่ อ่าถูกต้องค่ะ
จะพยายามไปหาอะไรที่พิเศษกว่านี้มา
อันนี้ก็ถือว่า
เดี๋ยวมาบอกอีกที
ได้ประโยชน์นะเพราะว่าปีใหม่ใช่ไหมหลายๆคนก็มีการปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพปรับเปลี่ยนตัวเองหลายๆคนอาจแบบว่าอาจจะแบบที่เราคุยกันต้นรายการอย่างเงี้ยคุณแม่อะไรเงี้ยเวลามีลูกก็จะปล่อยเนื้อปล่อยตัวใช่ไหมอ่าได้ขอ่งขวัญของเราไปปีใหม่ก็อาจจะแบบทำตัวให้บลิ้งขึ้นมาหน่อยอย่างงี้
อืม ใช่ อืม ค่ะ อืม ใช เหมือนเป็นรางวัลจุดหนึ่งที่จุดประกายความสวยนะคะ
ใช่เป็นจุดประกาย ผู้หญิงเราถ้าแบบว่าดูแลตัวเองถ้ารู้สึกว่ามั่นใจตัวเองสวยเนี่ยทุกอย่างจะดีไปหมดเลยนะทำอะไรด้วยความมั่นใจ
อืม ใช่ความมั่นใจนี่เป็นอันดับแรกเลยเอาละค่ะช่วงหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
มีเรื่องราวมาเตือนกันสำหรับการทานยาของคนไทย
อืม ใช
อื่ ม
เออต่อเนื่องกันเลยค่ะกับยาพาราเซตามอลเออ
ยาพาราแต่ส่วนของหนูนี่แอสไพรินเออนะจะต้องระวังอย่างไรนะคะในช่วงหน้ารู้กันแน่ค่ะ
ใช่อ่าสองชนิดด้วยกัน ค่ะ ค่ะ